สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรา ตอนนี้ก็มีเสื้อ Limited Edition Screen Liverpool จำนวนจำกัด เนื้อผ้าคัตตอน 100% อย่างดี เปิดรับพรีออเดอร์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 สนนราคาตัวละ 350 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ภายในทีมของเรากันก่อนเลย กับทางฮาวิเอนเลียตเจ้าหนูความหวังแห่งอนาคตของทีมเรา ก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมายืนยันข่าวเกี่ยวกับทางเอนเลียตออกไปแล้วว่าเขาจะมีบทบาทกับสโมสรมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่และล่าสุดตัวของเอนเลียตเองก็ได้เปลี่ยนหมายเลขเสื้อจากเบอร์ 67 มาใส่เบอร์ 19 ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ หมายเลขเสื้อดังกล่าวนั้นเป็นเบอร์เสื้อเก่าของทางซาดิโอมาเน่ก่อนที่เขาจะย้ายไปสวมเสื้อหมายเลข 10 ขณะเดียวกันก็มีอดีตนักเตะชื่อดังอีกหลายคนที่เคยผ่านการสวมเสื้อหมายเลขนี้มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางสจวต ดาวนิง ไรอัน บาเบล เฟร์นันโด มอริเอนเตส และโอซานคาบัก ซึ่งหลังจากมีการยืนยันการเปลี่ยนหมายเลขเสื้อดังกล่าว ทางเอนเลียตก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรด้วย แน่นอนว่าเบอร์เสื้อมันว่างแล้ว นี่คือเบอร์ที่มีอดีตนักเตะที่ยอดเยี่ยมของเราหลายคนเคยใส่ลงสนาม อาทิซาดิโอ และคนอื่นๆ เอนเลียตกล่าว มันเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลขที่ตัวเลขน้อยๆลง และสำหรับผมแล้วนี่ก็เป็นเบอร์เสื้อที่แสนจะมีความพิเศษเลยนะ สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ผมจำได้เลยว่าผมเคยมีเสื้อของซาดิโอที่ใส่หมายเลข 19 ดังนั้นการที่ผมได้มาสวมเสื้อหมายเลขนี้ต่อจากเขาก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วเบอร์เสื้อมันก็เป็นแค่เบอร์เสื้อเท่านั้นแหละ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้มาใส่เบอร์เลขที่น้อยลง ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ ดังนั้นผมหวังว่าผมจะได้พิสูจน์ตัวเองและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมเหมาะกับเสื้อหมายเลขนี้ และโชว์ให้เห็นถึงการลงเล่นภายใต้ความกดดัน เพราะความกดดันย่อมจะมีมาเสมอพร้อมกับเบอร์เสื้อ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบรรดานักเตะอนาคตไกลป้ายแดงของเราที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมกันบ้าง เมื่อวานนี้ก็มีแฟนบอลของช่องท่านหนึ่งฝากถามถึงเรื่องของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่แข้งใหม่แกะกล่องของเราเข้ามา วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสขออัปเดตเรื่องราวของเขาให้รับทราบไปพร้อมกันเลย มาทางสโมสรลิเวอร์พูลของเรามีกำหนดการเรียกตัวนักเตะกลับมาฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นเป็นวันแรกในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ และล่าสุดก็ได้มีการประกาศรายชื่อ 19 นักเตะที่จะเข้ามาร่วมการฝึกซ้อมตั้งแต่วันแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้มันจะเป็นการเรียกรวมพลที่สนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสร เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางมาทัวร์เอเชียทั้งที่กรุงเทพและสิงคโปร์ต่อไป ในรายชื่อดังกล่าวเราจะได้เห็นทั้งฟาบิโอ คาร์วัลโญ่และคอลวิน แรมซี่สองนักเตะตัวใหม่ที่มาร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรใหม่เป็นครั้งแรกของเขาซึ่งทั้งคู่จะมีโอกาสได้เจอกับบรรดาเพื่อนใหม่ของเขาด้วย สำหรับรายชื่อทั้ง 19 คนที่จะมารายงานตัวในวันพรุ่งนี้ประกอบไปด้วยอาเดรียน ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ เบนเดวี ฮาวิเอลเลียต หลุยส์ ดีอาส โรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ โจโกเมส จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ครีวิน คิเลเฮอร์ อิบราฮิมา โคนาเต้ โจเอล มาติฟ เจมส์ มิลเนอร์ อเล็กซ์ อ็อกเลต เชมเบอร์เลน นาธาเนียล ฟิลิป เตียโก อคันทารา คาวิน แรมซี่ เนโก วิลเลียมส์ ลีวิลเลียมส์ และเฟฟ ฟันเดนเบิร์ก ส่วนบรรดานักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาในช่วงปิดซีซั่นไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แอนดรูว์ โรเบอร์สัน เวอร์กิล ฟานได เดียโก โชตา และนักเตะใหม่อย่างทางดาวิน นูนเยส พวกเขาเหล่านี้ทั้งหมดจะได้รับวันพักผ่อนเพิ่มเติมก่อนที่จะเดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับสโมสรตามมาในภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้เช่นเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญในแดนหน้าของเราอย่างทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่กันบ้าง เมื่ออนาคตของสามประสานดั้งเดิมของเราเริ่มมีความกระจ่างชัดไปแล้วถึง 2 คน หลังซาดิโอมาเน่ย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปอีก 3 ปีด้วยกัน ด้านฟีร์เมียโน่เองก็เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้น และตกเป็นข่าวพัวพันว่าได้รับความสนใจจากทางม้าลายยูเวนตุสจากศึกเกาโชเซเรียอา ก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือไปถึงขั้นที่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะใช้ทางตัวเขาไปขอแลกเปลี่ยนตัวกับอาเดรียน ราบิโอ มิดฟิลด์เฟรนช์แมนจากทางบิงโคเนลี่ แต่ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ยืนยันว่ามันไม่มีความจริงในเรื่องดังกล่าว และทีมของเราก็ไม่มีความคิดที่จะทำเช่นนั้น ตามการรายงานข่าวจากเดลี่มิลเลอร์แท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมออกมาอีกว่าในตอนนี้ผู้บริหารของสโมสรเตรียมนัดหารือกับทางฟีร์มีโน่รวมถึงเอเย่นส่วนตัวของเขาแล้ว ทางฝั่งของตัวนักเตะเองก็ต้องการทราบว่าสโมสรและเยอร์เก้นคล็อปได้วางบทบาทของเขาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่เอาไว้อย่างไรกันบ้างหลังจากมีศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้เข้ามาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ตัวนักเตะจะต้องนำมาพิจารณาประกอบกันกับอนาคตของเขาหลังจากในช่วง2ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่การย้ายเข้ามาของดิโอโกโชตาเมื่อซัมเมอร์ในปี 2020 และหลุยส์ ดิอาซเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ทำให้โอกาสการลงสนามของเขาลดน้อยถอยลงไปและอนาคตของเจ้าตัวก็น่าจะมีความกระจ่างชัดออกมาหลังการพูดคุยกับสโมสรในครั้งนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวควันหลงเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง หลังจากเมื่อวันก่อนสโมสรเพิ่งยืนยันผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าซาลาห์ได้จรดปากกาขยายสัญญาออกไปอีก 3 ปีซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2025 ทั้งนี้เขาได้รับค่าเหนื่อยเหนาะๆถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้เจ้าตัวได้กลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรคนใหม่เมื่อรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆแซงหน้าเพื่อนร่วมทีมอย่างทางเวอร์กิลฟานได อย่างไรก็ตามกว่าที่การเจรจาจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ก่อนหน้านี้บรรดาแฟนบอลกูรูทั้งหลายหรือแม้กระทั่งอดีตนักเตะเก่าของเราเองหลายคนก็ยอมยกธงขาวไปแล้วด้วยซ้ำว่าซาร่าคงจะลงเล่นให้กับทีมของเราเป็นฤดูกาลสุดท้ายจนกระทั่งครบสัญญาเดิมของเขาซึ่งจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าก่อนที่เจ้าตัวจะอำลาทีมไปแบบไร้ค่าตัว หนึ่งในนั้นก็คือทางโคเซ่ เอนริเกอดีตแบ็กซ้ายเลือดสเปนิชของทีมเราที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้หลายต่อหลายครั้งและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับถึงความผิดพลาดที่เขาได้อ่านสถานการณ์ของทางซาร่าผิดไป โมฮัมเหม็ด ซาร่าต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปถึงปี 2025 นี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดแล้วของเราในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะ เอนริเก้ทวีต ด้วยความสัตย์จริงกับพวกคุณเลยผมเองก็แทบจะไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นจริงได้แต่ในตอนนี้ผมมีความสุขอย่างมากที่ตัวของผมเองคิดผิดไป เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวสีสันในวงการฟุตบอลที่เป็นการต่อเนื่องมาจากข่าวการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้แกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เคยฟันธงลงมาเลยว่ายังไงเสียซาร่าก็จะเลือกทิ้งลิเวอร์พูลของเราไปแน่ระหว่างที่เขาไปออกรายการกับทาง Sky Sport สำหรับลิเวอร์พูลนั้นโมฮัมเหม็ด ซาล่าจะย้ายทีมออกจากพวกเขาไปในอีก 12 เดือนข้างหน้าผมมองเห็นมันอย่างชัดเจนเลยเนวิลกล่าวเอาไว้ณเวลานั้น เจมี่ คาร์ราเกอร์เองก็รู้อยู่แก่ใจแค่เขาไม่ยอมพูดมันออกมา ซาร่าจะย้ายทีมออกไปเขาจะทำเช่นนั้นแน่ผมการันตีกับพวกคุณได้แบบแน่นอนเลยผมมองเห็นมันล่วงหน้าคุณเองก็คงรู้สึกได้พวกคุณเองก็คงได้กลิ่นตุๆในเรื่องนี้คุณน่าจะรู้ว่านักเตะพวกนี้เป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อท้ายที่สุดต้องหน้าแตกกลับไปเพราะซาร่าเลือกฝากอนาคตระยะยาวของเขาเอาไว้กับลิเวอร์พูลต่อเนวิลก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นเมื่อได้ออกมาทวีตข้อความลงใน Twitter ส่วนตัวของเขาอีก ซาร่าปั่นหัวพวกเขาอยู่ใช่ไหมเนวิลโพสต์พร้อมใส่อีโมจิรูปหัวเราะ2อันและปิดตาข้างหนึ่ง ล่าสุดเจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตปะการังระดับตำนานของเราก็ได้สวนกลับไปยังเนวิลแบบสุดเจ็บแสบเลยด้วยทวีตข้อความสวนกลับไปว่าทางเทนฮาร์กำลังปั่นหัวพวกเขาเหมือนกันใช่ไหม ไม่เพียงเท่านั้นทางคาราเกอร์ยังได้รีทวีตข้อความของไซมอนคูเปอร์ที่ได้วิจารณ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าทำได้เพียงการไล่ล่านักเตะที่เทนฮาร์กมองเอาไว้ตั้งแต่สมัยที่อยู่ในลีกดัชเพราะไม่มีระบบแมวมองของตัวเอง นอกจากนี้เขาก็ยังได้ฝากคลิปไปถึงเนวิลเป็นรูปของซาร่านั่งดูโทรศัพท์แล้วเห็นเนวิลโวกเวกโวยวายก่อนจะยิ้มออกมาพร้อมเขียนแคปชั่นว่านี่ให้นายนะเนวิล แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ